เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota ปี เก้าเก้า นะครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยนะครับ บอดี้สวยๆเลย รถเดิมๆบางๆ พร้อมใช้ เดินทางไกลกันแดดกันฝนได้สบาย ราคามอไซค์เช่นเคยครับ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน เครื่องดีเกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้าสี่บาน สีสันเดิมบางทั้งคันนะครับ อาจจะมีซีดกันบ้างครับตามอายุการใช้งาน ไม่เคยแก๊สนะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆเลยครับ เครื่องสดๆ พิกัดดูรถอยู่อุดรนะครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ สามารถติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ บอดี้สวยครับ คันหน้าสวย เรียบเดิม รูน็อตยังกลม ไม่มีรอยชนหนัก ห้องเครื่องเดิมๆครับ ภายในสะอาด เบาะผ้าสลับหนังครับ เบาะเดิมโรงงานมีแตกบ้างครับตามรูปนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ นี่ครับ ใช้งานกันแดดกันฝน สนใจติดต่อเจ้าของได้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ